เราจงปฏิบัติกับคุณลูกค้าให้เหมือนกับคนในครอบ Nissan นัทออโต้คาร์ดิฉันที่ปรึกษาการขายวิไลพรแสงสุวรรณวันนี้นะคะดิฉันจะมาเล่าเกี่ยวกับแนวคิดและวิธีปฏิบัติที่จะทำให้ลูกค้าประทับใจและไว้วางใจในแบรนด์ Nissan นะคะค่ะอันดับแรกเลยก็ต้องเริ่มจากที่ปรึกษาการขายก่อนนะคะเพราะที่ปรึกษาการขายเป็นด่านแรกที่จะพบเจอกับลูกค้าและสร้างความประทับใจและความไว้วางใจให้กับคุณลูกค้าค่ะ ค่ะลำดับที่สองนะคะก็คือเทคโนโลยีความปลอดภัยของรถยนต์ Nissan นั่นเองค่ะซึ่งรถยนต์ Nissan แน่นอนแหละเรามีผลิตภัณฑ์ที่ดีเยี่ยมนะคะมีความปลอดภัยมีระบบที่ดีมีเทคโนโลยีที่ดีเราต้องให้ลูกค้าทดลองขับก่อนค่ะเมื่อลูกค้าทดลองขับเราก็ชี้ให้ลูกค้าเห็นว่าในผลิตภัณฑ์ของรถยนต์ Nissan เนี่ยค่ะมีดียังไงมีระบบความปลอดภัยดียังไงเพื่อที่จะทำให้คุณลูกค้าตัดสินใจซื้อรถยนต์ Nissan ของเรานั่นเองค่ะและลำดับที่สามค่ะเราจงปฏิบัติกับคุณลูกค้าให้เหมือนกับคนในครอบครัวนะคะซึ่งถ้าเราปฏิบัติกับลูกค้าให้เหมือนคนในครอบครัวแล้วลูกค้าก็จะ เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจและ ชอบหรือซื้อในผลิตภัณฑ์ที่เรา จำหน่ายอยู่นะคะเช่นให้ความช่วยเหลือให้คำแนะนำแล้วก็ดูแลเอาใจใส่คุณลูกค้าให้เหมือนคนในครอบครัวของเรานั่นเองค่ะสุดท้ายนะคะเดี๋ยวยุ้ยจะให้ทุกท่านนะคะได้ชมวิดีโอ เกี่ยวกับความประทับใจของคุณลูกค้าที่มีต่อแบรนด์ Nissan นะคะเชิญรับชมกันได้เลยค่ะ ค่ะพ่อคะพ่อมีความ ชอบในรถยนต์ของ Nissan แบบไหนคะ
ครับ สาเหตุที่ เลือกรถ Nissan เพราะ Nissan ใช้ดีทนทานประหยัดใช้แล้วรวยครับผม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะคุณพ่อ พ่อมีความประทับใจอีหยังเกี่ยวกับรถ Nissan ค่ะเฮาคือเลือกใส่บริการรถ Nissan
คือคือชอบ คือคือคือมักนิสสันมาแต่ใดว่าพอมันเป็นรถรถรถบรรทุกเหรอมัน บรรทุกหนัก คือจับเกาะถนนดีนะครับ เยี่ยม
ชอบชอบชื่นชอบเนาะพ่อเนาะ
ครับชื่นชอบ
จ้ะได้เลือกซื้อรถนิสสันเป็นรถ
ได้เลือกซื้อนิสสันครับ
เอ่อยนต์คันแรกของบ้านเนาะพ่อเนาะ
ครับคันแรกของบ้านครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะ
คันแรก
สนใจรถยนต์ Nissan ติดต่อเซลยุ้ย Nissan นัทออโต้คาร์อุดรธานี ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก สาม สอง สาม ห้า เก้า สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้เลยนะคะ เซลยุ้ยยินดีให้บริการค่ะ